ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ สมศักดิ์ถวายหัวให้ทักษิณ วันนี้ 12 มิถุนายน แพทยสภาจะมีการประชุมพิจารณาเรื่องที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุข ในฐานะสภานายกพิเศษแพทยสภา ได้วีโต้มติแพทยสภา 8 พฤษภาคม ที่เห็นควรลงโทษแพทย์ 3 คนซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 ของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรณโรงพยาบาลตำรวจ ถ้าหากแพทยสภายืนยันมติเดิมเพื่อจะทำให้วีโต้ของสมศักดิ์ที่ยับยั้งการลงโทษแพทย์ 3 คนตกไป ก็จะต้องมีมติไม่น้อยกว่า 47 เสียงของจำนวนกรรมการแพทยสภาที่มีทั้งหมด 70 คน แพทย์ 3 คนที่กรรมการแพทยสภามีมติด้วยเสียงท่วมท้นเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมต้นเดือนที่แล้ว ให้ลงโทษนั้นคนแรกคือแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์ แพทย์ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ในฐานะแพทย์ผู้ตรวจร่างกายขณะรับตัวผู้ต้องขังใหม่ ถูกลงโทษตักเตือนเนื่องจากเขียนใบส่งตัวล่วงหน้า ส่วนอีก2คนในฐานะผู้ออกใบความเห็นแพทย์ คือพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ถูกลงโทษสั่งพักใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือใบประกอบวิชาชีพแพทย์เป็นเวลา3 เดือนและ6 เดือนตามลำดับ ฐานให้ข้อมูลเอกสารทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือพูดให้ชัดก็คือให้เอกสารเท็จ โดยข้อเท็จจริงจากอดีตที่ผ่านมา เมื่อแพทยสภามีมติเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็มักจะเป็นไปตามนั้น แต่มีครั้งนี้ที่คนไทยทั่วไปเห็นว่าเพราะเกี่ยวพันกับทักษิณจึงทำให้นายสมศักดิ์ซึ่งใครก็รู้ว่าเป็นเด็กในคาถาของนายใหญ่ที่ชื่อทักษิณ ถือสิทธิ์ใช้อำนาจสภานายกพิเศษแพทยสภาวีโต้มติของแพทยสภาดังกล่าว ที่นายสมศักดิ์ต้องทำอย่างนั้น อันเท่ากับเป็นการตั้งป้อมสู้ของแพทยสภา ย่อมเป็นเรื่องที่สามารถมองได้ว่าหากปล่อยให้เป็นไปตามมติ 8 พฤษภาคมของแพทยสภา โดยไม่วีโต้หรือยับยั้ง ก็เท่ากับมตินี้จะเป็นหลักฐานสำคัญ ซึ่งถือว่าเป็นพยานบอกเล่าที่ยืนยันว่าทักษิณไม่ป่วยวิกฤตขั้นปางตาย ถึงขนาดต้องตีตั๋วยาวนอนอยู่ในห้อง VVIP บนชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ เป็นเวลา 180 วัน จนกระทั่งได้รับการพักโทษ และหลักฐานนี้สามารถนำไปเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีต่างๆ เพื่อมัดคอทักษิณที่กำลังตกเป็นจำเลย และเป็นผู้ถูกกล่าวหาในเวลานี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย คือคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่ได้นัดไต่สวนครั้งแรกในวันที่ 13 มิถุนายนพรุ่งนี้ โดยทักษิณจะไม่ไปศาลแต่มอบหมายให้นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความไปแทนนั้น อาจจะทำให้ทักษิณต้องกลับไปเข้าคุกจริงๆอีกครั้งหากคดีนี้สิ้นสุด ด้วยเหตุที่กระบวนการบังคับตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาที่สั่งจำคุกทักษิณไม่เป็นไปตามหมายจำคุก เพราะทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตชั้นปางตาย แต่อาศัยขบวนการโกหกเพื่อเลี่ยงการติดคุกในเรือนจำจึงทำให้ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลว่าจะเริ่มที่ 8 ปีก่อนลดโทษ หรือว่า 1 ปีตามที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ และอีกคดีหนึ่งที่อยู่ในมือปปช.ซึ่งจะมีผลต่อความผิดทั้งในทางอาญาและทางวินัยของข้าราชการประจำสังกัดกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งหมด 12 คน และไม่แคล้วอาจจะต้องติดคุกในบั้นปลายของชีวิตราชการ ทั้งก่อนเกษียณราชการและมีบางคนเกษียณราชการไปแล้วด้วย ข้าราชการประจำ 12 คนที่กำลังถูกไต่สวนโดยมีคณะกรรมการปปช.ทั้งหมดเป็นองค์คณะ ฐานทุจริตต่อหน้าที่กรณีส่งตัวทักษิณนักโทษที่เป็นผู้ต้องขังไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น ประกอบด้วย 1. นายสาการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ 2. นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมคุมประพฤติเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ 3. นายชาญวชิรเดชรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ 4. นายณัฐธีทองปราดเมื่อครั้งเป็นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครขณะนี้เกษียณราชการ 5. พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุ 6. พลตำรวจโททวีสินเวชวิธาน 7. พันตำรวจเอกชนะจงโชคดีนายแพทย์สบ5โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นแพทย์เจ้าของค่าย 8. พลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริแพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ออกใบความเห็นแพทย์ 9. นายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ 10. แพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์ 11. นายสัญญาวงหินกองพัสดีเวรเรือนจำพิเศษกรุงเทพและ 12. นายทันพิสิทธิ์ขบวนพยาบาลเวรเรือนจำพิเศษกรุงเทพ อย่างไรก็ตาม คดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นจะมีผลโดยตรงกับทักษิณ โดยที่มติ 8 พฤษภาคมของแพทยสภา จะเป็นหลักฐานสำคัญชี้ว่าการส่งตัวทักษิณเมื่อกลางดึกคืนวันที่ 22 สิงหาคม ต่อวันที่ 23 สิงหาคม 2566 เป็นเท็จ โดยมีการสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณไม่ต้องติดคุกอยู่ในเรือนจำ กล่าวคือ กรมราชทัณฑ์โดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพส่งตัวทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ กรมราชทัณฑ์ได้แถลงต่อสาธารณะในวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ว่า ทักษิณซึ่งมีอายุเกิน 70 ปี อยู่ในกลุ่มเปราะบาง มีอาการป่วยกำเริบ ระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแดน 7 เพื่อกักโรค โรคของทักษิณที่กรมราชทัณฑ์ระบุก็คือ มีอาการนอนไม่หลับ แน่นหน้าอก และความดันโลหิตสูง ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ ซึ่งแพทย์ของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้พิจารณาจากรายงานประวัติการรักษาของทักษิณโดยแพทย์จากโรงพยาบาลต่างประเทศ คือที่สิงคโปร์และสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ พบว่า มีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตสูง มีผังผืดในปอด กระดูกสันหลังเสื่อม และมีอาการที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือโรคหัวใจ ด้วยเหตุดังนั้น เรือนจำพิเศษกรุงเทพจึงต้องส่งตัวทักษิณในยามวิกาลคืนวันที่ 22 สิงหาล่วงเข้าวันที่ 23 สิงหาเวลาเที่ยงคือ 20 นาฬิกาด้วยข้ออ้างที่ว่า ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ แพทย์จึงมีความเห็นว่า เพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจส่งผลต่อชีวิต เห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีเครื่องมือทางการแพทย์พร้อมและมีศักยภาพสูงกว่า หากต่อภาพแล้วก็จะเห็นว่า ขบวนการโกหกโดยกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจร่วมมือกันสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณไม่ต้องติดคุกโดยเริ่มจากตรงจุดนี้ ซึ่งชี้ชัดได้ที่สุดอันเป็นหลักฐานสำคัญตามที่ศาสตราจารย์นายแพทย์อมรลีลารัศมีกรรมการแพทยสภา ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการสอบสวนจริยธรรมแพทย์กรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า ใบส่งตัวทักษิณในยามวิกาลนั้นใช้ใบส่งตัวที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่ตอนกลางวัน ตามคำสัมภาษณ์ของศาสตราจารย์นายแพทย์อมรลีลารัศมีนั้น แพทย์ที่เขียนใบส่งตัวทักษิณที่เขียนเอาไว้เป็นการล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อกลางวันก็คือ แพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์ซึ่งเป็นหนึ่งใน3แพทย์ที่แพทยสภามีมติลงโทษ ศาสตราจารย์อมรกล่าวว่า มาตรฐานของใบส่งตัวนั้นต้องกำหนดชัดว่า ผู้ป่วยมีอาการอย่างไรณขณะนั้น เพื่อให้แพทย์ที่รับส่งต่อรักษาได้ตรงจุด หรืออาการหนักแล้วสามารถส่งต่อได้หรือไม่ การส่งออกไปปลอดภัยหรือไม่ หรือควรต้องทำการรักษาจนอาการสามารถส่งต่อแล้วค่อยส่ง ถ้าจะมาบอกว่าหยวนหยวนให้ใช้ใบส่งตัวที่เขียนไว้ตั้งแต่ตอนกลางวัน อย่างน้อยก็ควรเขียนด้วยว่า ณขณะนั้นเวลา 5 ทุ่ม ผู้ป่วยมีอาการอะไรบ้าง เพื่อให้แพทย์ที่โรงพยาบาลปลายทางรู้ว่าเป็นอะไร แต่กลับไม่มีเลย ทำให้กรรมการแพทยสภาเห็นว่าต้องว่ากล่าวตักเตือนกัน ฟังจากที่ศาสตราจารย์นายแพทย์อมรพูด ถ้าหากสมศักดิ์ไม่มีได้ดีเสีย หรือมีนอกมีใน กรณีมติแพทยสภา 8 พฤษภาคม ก็ควรจะจบไปแล้วตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ตั้งป้อมสู้เพื่อพิทักษ์ทักษิณและช่วยเหลือแพทย์อีก 3 คนที่ถูกลงโทษให้พ้นผิด โดยการวีโต้มติของแพทยสภา มิหนำซ้ำสมศักดิ์ยังมีหน้าหรือถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านยังหน้าด้านเสือกแบบเสือกทุกเรื่องเช่นนายใหญ่ ว่าจะเข้าประชุมร่วมกับแพทยสภาในวันที่ 12 มิถุนาวันนี้ด้วย อย่างนี้คงต้องบอกว่าสมศักดิ์ยอมถวายหัวเพื่อทักษิณอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty